โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมในเราสู่ช่องของ Mr. Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนทุกคนฮะวันนี้ครับน่าจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะ exclusive นิดนึงนะเพื่อนก็เพราะว่าวันนี้ครับหลังจากที่ผมได้ลงเจ้าคลิป วิธีการสร้างรายได้ affiliate ครับผม YouTube มาถึงก็เจอโฆษณา Shopee เลยฮะก็นั่นแหละครับเพื่อนๆ Shopee เขาทำ Shopee เขามีการ collab กับทาง ตัว YouTube นะครับเพื่อนๆก็สามารถติดแท็กสินค้าได้แล้วนะครับทุกคนใครที่อันนี้ผมติดแท็กสินค้าของ lip balm นะครับทุกคนครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่มี Subscribe ถึง10,000 sub ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วผ่านขั้นตอนนะครับทุกคนวิธีการเช็คง่ายๆนะครับเผื่อใครต้องการทำ affiliate อันนี้ผมจะมีลิงก์ ลดราคาสินค้าของ Shopee แจกเพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อใครที่ต้องการที่จะซื้อของ Shopee ผ่าน 11.11 ของเดือนนี้นะพรุ่งนี้นะทุกคนคลิปน่าจะลงวันนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไอตัว <laughs> ลิ้นพันหมดแล้วผมไม่ได้เปิดกล้องนานเอาตัว QR code ตัวนี้ครับทุกคนเอาตัวโค้ด voucher code เนี่ยไปกดลดราคาได้นะครับเพื่อนก็มันเป็นโค้ดพิเศษนะครับที่ผมได้มาจากทาง YouTube กับ Shopee นะเพื่อนโอเคก็ไปดูกันก่อนครับว่าวิธีการใช้งานโค้ดใช้ยังไงถ้าสมมุตินะครับใครที่เป็นผู้ใช้งานผู้ต้องการซื้อนะสมมติช่องใครที่ตามช่องผมนะครับคือเพื่อนๆจะเริ่มเห็นนะครับว่าเวลาที่ผมรีวิวไม่ว่าจะเป็นไมค์กล้องเมาส์หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมจะติดแท็กสินค้าที่ด้านล่างตรงนี้เอาไว้นะครับทุกคนขออนุญาตนะครับโอ้โหแม่ลืม <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษนะตรงนี้ครับตรงนี้ บอกแล้วครับว่าคลิปมันเร็วๆนะครับทุกคนอ่ะนี่ครับผมจะติดแท็กแบบนี้ไว้นะครับทุกคนเวลาเพื่อนๆเปิดแท็กมาก็สมมตินี่ผมเปิดในคอมนะผมก็จะคลิกเข้าไปนะครับก็สามารถคือผมไออ๋อนี่ผม login เอาไว้แล้วโอเคสามารถกดสั่งซื้อแล้วก็ใส่โค้ดได้เลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดเอาไว้ให้นะฮะเพื่อนในท้ายคลิปนะครับก็ในวันพรุ่งนี้นะ 11 11 ทุกคนจะเป็นวันที่ลดราคาครั้งน่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในช็อปของ Shopee ในปีนี้แล้วครับเพื่อนก็อย่าลืมนะครับทุกคนลองดูกันให้ดีนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเนี่ยมันจะเป็นคลิปของลิปาล์มของมุสุเมะนะครับเดี๋ยวส่วนใครที่ต้องการที่ทำการเปิด Affiliate นะครับไม่เข้าใจขั้นตอนเบื้องต้นที่ผมได้พูดไปเมื่อครั้งก่อนนะทุกคนวิธีการเปิด Affiliate นะครับแต่ผมจะเพิ่มไปดูนะครับใครที่สามารถติดแท็กสินค้าได้นะครับต้องมียอดผู้ติดตามเกิน 10,000 ขึ้นไปก่อนครับหรือว่าถึง 10,000 ขึ้นไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็รวมไปถึงวิธีการดูว่าทำยังไงได้บ้างครับให้กดเข้าไปดูคำว่าดูช่องของคุณตรงนี้นะเพื่อนโอ้ยเสียงเกมมาครับเสียงเกมมา ไปดูที่คำว่าจัดการวิดีโอครับเพื่อนๆแล้วก็ทีนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ตรงการสร้างรายได้นะครับเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวไม่ผิดนี่ขนาดเข้าไปฟังในที่ เขาบอกอะไรนะผมยังลืมเลยจริงผมจำไม่ได้หมดนะทุกคนเพราะมันเร็วมากนะครับเวลาก็จำกัดนิดหนึ่งทุกคนอยู่ในหน้าช้อปปิ้งตัวนี้ครับเพื่อนในหน้าช้อปปิ้งตัวนี้ครับก็ใครที่ ผ่านขั้นตอนผู้ติดตามถึง 10,000 คนแล้วนะครับก็สามารถเปิดการติดแท็กสินค้าได้แล้วนะครับทุกคนนี่ผมยังไม่ได้ลงแท็กอะไรมากมายทุกคนเรื่องของตัวช้อปปิ้งนะครับแล้วก็จริงๆมันสามารถเช็ครายได้ได้นะครับเพื่อนๆว่ารายได้ของสินค้าแต่ละตัวที่เพื่อนขายไปได้เนี่ยมีการขายได้บ้างหรือยังนะครับทุกคนก็นะครับคุณเป็น partner กับ YouTube feature ที่คุณใช้อยู่ของผมจะมีโฆษณาในหน้าดูวิดีโอครับโฆษณาหน้า feed Shorts นะครับทุกคนช้อปปิ้งแล้วก็การบริจาคที่คือสิ่งที่ผมเปิดอยู่นะซึ่งความเป็นจริงแล้วมันมีเรื่องของการมีการเป็นสมาชิกด้วยเผื่อใคร ได้ติดตามช่องไหนจะเห็นนะครับว่าจะมีการเป็นสมาชิกที่ให้ดาวให้อะไรเนี่ยคืออย่างช่องยกตัวอย่างช่องพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์แล้วกันครับเนาะจะมีสมาชิกด้วยที่เป็นได้รับเรื่องของ incentive นะครับทุกคนอ๋อแล้วก็อันอื่นผมไม่รู้แล้วฮะ <laughs> ผมรู้เรื่องของช้อปปิ้งนะครับทุกคนก็เป็นไม่ได้ครับใครที่ ผู้ติดตามถึง 10,000 แล้วต้องการเปิดเจ้าตัวช้อปปิ้งก็อย่าลืมนะครับทุกคนมาเปิดเจ้าตัวช้อปปิ้งด้วยนะครับเพื่อนๆให้มันสามารถติดแท็กสินค้าได้นะครับทุกคนจะดูว่ามันติดแท็กสินค้าได้ยังไงก็สมมติผมยกตัวอย่างคลิปรีวิวเมาส์ดีไซน์ตัวนี้ผมขึ้นมานะครับผมจะกดทำที่คำว่าแก้ไขวิดีโอครับเพื่อนเพราะว่าผมเพิ่งจะเห็นนะครับว่ากล้องผมมันโคตรใหญ่เลยฮะแล้วก็มองแทบไม่เห็นเลย <laughs> อ้าวยังเห็นอยู่ครับเพื่อนจะเห็นนะครับว่าไอ้หน้าของเจ้าตัวเนี่ยมันจะมีคำว่าผลิตภัณฑ์ที่ติดแท็กครับ3รายการผมติดแท็กสินค้าไป3ตัวทุกคนค่าคอมมิชชั่นครับจะขึ้นอยู่กับร้านค้าที่เขาให้มานะครับทุกคนก็เอ๊ะมันไม่เห็นนะแป๊บนะ <laughs> อันนี้ แต่โยกกล้องไปมาด้วยนะอันนี้ครับประมาณนี้ครับทุกคนก็เนี่ยครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับต้องมีสินค้าในคลิปนั้นนะถ้าใครที่ทำการรีวิวต้องการค่าคอมจากผ่าน YouTube นะครับต้องมีสินค้าในคลิปนั้นอย่างน้อยนะผมว่าควรจะมีสัก10 ถึง 15 วิต้องมีให้เห็นนะโผล่ขึ้นมาสมมติผมรีวิวเมาส์ไซล็อกเนี่ยผมก็จะเอาไว้ขึ้นมาดูแบบนี้ผมรีวิวเมาส์ไซล็อกนะผมรีวิวลิปบาร์มุสุเมะนะผมรีวิวหูฟังเดี๋ยวถอดมันจะได้ยินไหมเนี่ย อันนี้นะฮะ <laughs> อันนี้นะ อันนี้นะฮะหูฟัง SteelSeries Nova Five นะทุกคนคลิปนี้ผมก็คงติดแท็กสินค้าพวกนี้แหละเพราะผมมาขึ้นมาแล้วนะฮะ เอาอะไรอีกอะอยากเอาอะไรขึ้นอีกอ่ะ WL Mouse X Max เอาขึ้นมาอีกอันหนึ่งครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับวิธีการที่จะใช้งานก็คือยกขึ้นมารีวิวบอกสรรพคุณการใช้งานทุกคนครับอย่าลืมนะครับส่วนสำคัญคือที่ผมจะแจ้งเพื่อนคือ เพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนอ่ะก่อนที่จะรีวิวอะไรสักอย่างเช่นเมาส์ที่ผมเอามาทำการรีวิวในแต่ละครั้งเนี่ยผมอยากให้ทุกคนใช้จริงก่อนนะนั่นคือสิ่งสำคัญนะเพื่อนคือใช้จริงก่อนมันดีจริงๆถึงจะรีวิวและส่งต่อนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ถูกต้องที่สุดของการเป็นรีวิวรีวิวเมอร์รีวิวเกอร์อะไรสักอย่างกันคือผมไม่รู้หรอกแต่เอาเป็นว่าไอตัวที่ผมใช้อะผมจะรีวิวตามตรงเหมือนที่ผมบอกทุกคนเสมอนะครับว่าเมาส์จับดีไม่ดียังไงอุปกรณ์ต่างๆที่ผมใช้เป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนก็อันนี้ยังไม่ได้รวมกับอุปกรณ์มาโต๊ะคอมต่างๆที่ผมยังไม่เคยทำการรีวิวด้วยนะครับในอนาคตก็อาจจะมีทำการคลิปรีวิวมากขึ้นทุกคนแต่คงไม่ได้แฝงโฆษณาอะไรมากมายนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นแค่ incentive ที่สามารถช่วยเหลือผมได้นะครับก็คือเป็น incentive ที่ผมได้รายเดือนของ YouTube นะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะแปะ นี่ไม่แปะหรอกผมเปิดให้เลยดีกว่าอ่ะก็นี่นะครับใครที่ติดแท็กแล้วสินค้าก็จะมาขึ้นแบบนี้นะเพื่อนก็เนี่ยครับติดแท็กสินค้าใครที่ต้องการเข้าไปซื้อก็แค่คลิกเข้าไปที่คลิปของผมแบบนี้นะครับแล้วก็กดมาที่คำตรงนี้นะฮะเนี่ยถ้าใครที่ขึ้นมือถือเลยมันก็จะขึ้นเป็น3แท็กแบบนี้ครับกดเข้าไปในหนึ่งก็ได้ครับเพื่อนมันจะขึ้นเป็นลิงก์ของ Shopee นะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ ส่วนลดเอาไว้ให้เลยครับผมแปะเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะลืมนะครับอ่ะนี่ก็คือส่วนลดที่ผมได้มาครับเอาเดี๋ยวจะมองเห็นไหมเนี่ยกล้องบัง ซูมมาแล้วกันนะฮะ <laughs> ซูมได้ไหมซูมได้นะครับโอเค ก็จะเป็นช่องของผมเองนะครับเพื่อนๆผมได้เข้าร่วมของกิจกรรม อะไรนะ Shopee X กับเจ้า X กับ YouTube นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวโค้ดตัวนี้ครับสามารถใช้ได้วันที่ 11 11 นะครับลดเท่าไหร่เพื่อนๆก็ไปลุ้นดูกันนะครับส่วนผมบอกเลยเขาลดเยอะแน่นอนนะทุกคนก็อย่าลืมนะครับทุกคนอ๋อ ขอโทษฮะอ่ะ <laughs> เลื่อนกล้องรอบที่ 3 แล้ว voucher สามารถใช้ได้วันที่ 11 นะครับเมื่อ 11 November นะครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับคลิปในการทำลิงก์ affiliate เบื้องต้น วันนี้จะไม่ได้ลง detail ลึกอะไรมากมายนะทุกคนเพราะผมตั้งใจจะมาแจกโค้ดแล้วผมลืมทำคลิป ผมก็เลยทำคลิปเร็วๆวันนี้นะทุกคนขออภัยด้วยนะฮะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนสวัสดีครับ